สวัสดีครับ นี่คือ insight News หลุดเต็มๆ สงกรานต์โพสต์ภาพครอบครัวอบอุ่น อุ๊ยสาวสวยโผล่ร่วมเฟรม เป็นโมเมนต์สุดอบอุ่นเมื่อล่าสุดสงกรานต์ เตชะณรงค์ได้ออกมาโพสต์ภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา ฉลองวันเกิดเล็กๆ ให้กับคุณปู่ไพวงษ์พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่า Dad's Birthday ภาพนี้ก็ทำเอาหลายคนหลุดโฟกัสเต็มๆ เมื่อมีแม่แอฟโผล่ร่วมเฟรมมาด้วย น่ารักสุดๆ ซึ่งแม่แอฟเองก็ไม่ได้เคยพลาดงานสำคัญแบบนี้อยู่แล้ว แถมครอบครัวของอดีตสามียังรักและเอ็นดูสุดๆ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ